พร้อมครับ
ครับวันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของนวัตกรรมในการยืดอายุทุเรียนนะครับหมอนทองนะฮะเพื่อให้สามารถที่จะส่งออกไปต่างประเทศได้ ปัจจุบันเนี่ยมีการส่งออกทุเรียนโดยที่เราส่งออกเฉพาะเนื้อนะครับไปประเทศสหรัฐอเมริกานะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ออสเตรเลียนะครับโดยใช้วิธีการนี้นะครับซึ่งเป็นงานวิจัยของสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับที่เราได้ดำเนินการถ่ายเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับเราเริ่มตั้งแต่การที่เราคัดทุเรียนก่อนนะครับเราคัดทุเรียนโดยการใช้เครื่อง เอ็น ไอ อาร์ ในการวิเคราะห์นะครับก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราจะวัดทุเรียนสุกแก่เนี่ยเราใช้ไม้เคาะใช่ไหมครับแต่ว่าเราใช้เครื่องในการวัดก็คือไปวัดที่เปลือกนะครับเราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าทุเรียนเนี่ยมีความสุกแก่ขนาดไหนนะครับหลังจากที่เราคัดทุเรียนสุกแก่มาแล้วโดยการใช้เครื่อง เอ็น ไอ อาร์ นะครับเราก็มาแกะนะครับในส่วนของเนื้อนะครับในส่วนของเนื้อเนี่ยเราจะต้องเอาทุเรียนที่สุกเท่านั้นนะครับก็คือมีความแก่ตั้งแต่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วมาบ่มให้สุกนะครับเราจะเห็นว่าทุเรียนเนี่ยเวลาที่เราบ่มให้สุกแล้วเนี่ยจะมีอายุอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับเราก็มีการที่จะใช้ในเรื่องของการยืดอายุนะครับโดยการที่เราใช้สารที่เรียกว่า วัน เอ็ม ซี พี นะครับตรงนี้นะครับในการยืดอายุนะครับเราจะเก็บทุเรียนเนี่ยนะครับที่อุณหภูมิห้าองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ใช้สารที่เรียกว่า เอ็ม ซี พี เนี่ยในการดูดซับเอทิลีนนะครับทำให้เอทิลีนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เกิดกระบวนการสุกต่อไปได้นะครับเหมือนกับเบรกการสุกไว้นะครับแล้วเราก็จะมีตัวดูดซับที่เรียกว่าดูดซับ ตัวความชื้นนะครับดูดซับน้ำนะครับเป็นกระดาษที่จะดูดซับน้ำอีกทีหนึ่งแล้วเราบรรจุอยู่ในกล่องนะครับกล่องที่เป็นกล่องที่ไม่มีฝ้านะครับเวลาปกติเราเก็บในความเย็นเนี่ยเราจะมีฝ้าเกิดขึ้นนะครับที่บริเวณของกล่องอันนี้จะเป็นกล่องที่ไร้ฝ้านะครับเราก็สามารถที่จะส่งออกทุเรียนตรงนี้นะครับไปที่สหรัฐอเมริกาได้ซึ่งราคาของต้นทุนเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยบาทถึงห้าร้อยบาทขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะครับว่าช่วงฤดูกาลทุเรียนก็อาจจะถูกหน่อยช่วงที่เป็นทุเรียนที่มันอะไรฮะนอกฤดูก็จะแพงหน่อยนะครับแต่ว่าเราไปส่งออกในสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยราคาต่อแพ็คเนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทต่อแพ็คนะครับคิดเป็นเงินไทยซึ่งส่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะส่งประมาณอาทิตย์ละหนึ่งตัน นะครับที่จากประเทศไทยนะครับก็มีเทคโนโลยีที่เราถ่ายทอดได้กับบริษัทเอกชนนะครับเอกชนก็ทำเรื่องการส่งออกอยู่ณปัจจุบันแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีนี้ในการส่งออกในญี่ปุ่นในเกาหลีใต้ด้วยครับผมครับ
ในส่วนนวัตกรรมตัวนี้จุดเด่นเลยครับที่ทำให้เรา
จุดเด่นก็คือเรื่องของการรักษาการที่การสุกนะครับคือทำให้การสุกเกิดขึ้นอย่างช้าๆโดยการใช้สารที่เรียกว่า วัน เอ็ม ซี พี ซึ่งเราจะต้องมีการคำนวณว่าอัตราของ วัน เอ็ม ซี พี เนี่ยอัตราใดที่จะเหมาะสมในการที่จะ เก็บอยู่ในแพ็กเกจนี้นะครับทำให้ยืดอายุได้นะครับ
คิดตามน้ำหนักครับ
ตามน้ำหนักครับตามน้ำหนักของทุเรียนครับผมครับ
เราจะขยายผลของงานชิ้นนี้ต่อไปในลักษณะไหนครับอาจารย์ครับ
ในอนาคตเนี่ยครับเราก็จะมีเรื่องของการที่เราจะมีการติด ฉลากนะครับติดเลเบลบอกว่าในเรื่องอาจจะเป็น คิว อาร์ code นะครับแล้วก็บอกว่าที่มาของเกษตรกรโรงพัดบรรจุโรงสัตว์ส่งออกนะครับรวมทั้งการันตีในเรื่องของค่าความหวานคุณจะบอกเลยว่าค่าความหวานเนี่ยประมาณกี่บิก
ครับ
นะครับกรอบนอกนุ่มในหรือว่าหวานนะครับอันนี้คือเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณภาพจะชัดเจนซึ่งจะทำให้ราคามันสูงขึ้นไปอีก
ครับ
ปกติเราจะต้องดูใช่ไหมครับเอามือจิ้ม นะครับอันนี้เราไม่ต้องมือจิ้มเราสามารถบอกได้เลยนี่กรอบนอกนุ่มในหรือว่าอันนี้หวานนะครับอันนี้เนื้อแข็งเนื้ออ่อนนะครับตามที่ตัวที่ผู้บริโภคต้องการครับผมครับ
ใช่
รสชาติจะต่างกันไหมครับ
รสชาติต่างกันดีครับเพราะว่าเราจะบอกได้เลยว่ามันกรอบนอกนุ่มในหรือว่าหวาน
ไม่ใช่หมายถึงว่าก่อนที่จะใช้สารนี้กับ
นะครับ ไม่ต่างครับปกติเพียงแต่ว่ามันทำให้การสุกช้าลงนะครับมันเหมือนว่าเป็นตัวที่จะดึงรั้งทำให้ตัวการผลิตเอทิลีนเนี่ยมันทำงานได้ช้าลง
อืมใช้กับกับเอ่อ
นะครับ จากผลไม้อื่นได้ด้วยครับผมครับไม่ใช่เฉพาะตัวทุเรียนอย่างเดียวเราทำในมะม่วงก็ทำนะ
ได้ด้วย อืม
ทำในผลไม้มะยงชิดก็ทำในการยืดอายุได้แต่ว่าเราต้องมีการคำนวณว่าอัตราเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม
อืม อืม อืม
ต่อปริมาณน้ำหนักของผลไม้
ซึ่งผลไม้ต่างกันก็ต่างก็คือต่าง
ถูกต้องครับปริมาณต่างกันที่จะใช้ครับผมครับฉะนั้นเราต้องคำนวณก่อนหรือทำการวิจัยก่อนว่าปริมาณเท่าไหร่เหมาะสมในการยืดอายุแล้วก็อุณหภูมิที่เราเก็บอย่างทุเรียนเราเก็บที่ห้าองศา
อืม อืม
นะครับเราจะเก็บสิบห้าองศาอายุก็สั้นแต่ถ้าเก็บห้าองศาแล้วใส่ตัวนี้ไปด้วยก็ดึงได้ถึงยี่สิบห้าถึง
อื ม
ครับตรงนั้นมา
สามสิบวัน
โอ้
ครับผมครับ
อืม
ก็รอจำหน่ายได้นะครับปัจจุบันก็ส่งออกอยู่แล้วอาทิตย์ประมาณหนึ่งตัน
อืม
นะครับส่งไปสหรัฐอเมริกา
แต่ยังไม่ถึงจีน
อ๋อจีนจีนเขาไม่จำเป็นต้องเอามายืดอายุครับจีนเนี่ยมีเท่าไหร่หมดนะฮะ
ไม่ต้อง
คือตลาดจีนกับตลาดสหรัฐอเมริกาไม่เหมือนกันนะครับแต่จีนก็คือขอให้เป็นเป็นทุเรียนนะครับแล้ว
ครับ
ปกติแล้วในเรื่องของจีนเองเนี่ยเขาต้องการทุเรียนเป็นลูกคือเป็นเรื่องของความเชื่อของเขาว่าถ้าทุเรียนเป็นลูกเหมือนกับเขาได้กินทุเรียนจริง
อืม
ครับ
อืม
แต่พออย่างเงี้ยเขามีความรู้สึกว่าเขากังวล
อืม
ว่ามันไม่ได้มาจากลูกของทุเรียนอันนี้เป็นเป็นเป็นอะไรล่ะวัฒนธรรมต่างกันนะวัฒนธรรมการบริโภคของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้ส่งไปที่ไหนมั่ง
ตอนนี้ส่งสหรัฐอเมริกามากสุดครับสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียเกาหลีใต้ญี่ปุ่น
อืม อืม
นะครับที่ส่งมากที่สุดตอนนี้นะครับฮะแล้วเทคโนโลยีนี้ก็แพร่หลายในบริษัทเอกชนครับ
ครับ
อาจารย์ครับฝากถึงเกษตรกร ไทยหน่อยครับ
ครับฝากถึงเกษตรกรก็คือทำยังไงให้มีคุณภาพดี
อืม
อันนี้สำคัญที่สุดคือมันต้นน้ำไงอันนี้เราพูดถึงในตรงนี้มันถึงปลายทางแล้วเราต้องได้คุณภาพดีตั้งแต่ต้นทางก่อน
ครับ
นะครับก็คือไม่มีโรคไม่มีแมลงทำลายเสร็จแล้วเนี่ยดูแลให้มีคุณภาพดีรสชาติดีนะครับเราเสร็จแล้วเรามาทำในเรื่องของเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมแล้วก็สามารถจะส่งออกได้
ครับ
แล้วก็นำรายได้เข้าสู่ประเทศได้ครับ
อาจารย์มีอะไรตัวใหม่ๆบ้างไหมครับที่จะนำมีตัวตัวอะไรใหม่ๆที่จะนำเสนอไหมครับ
นะครับ ตอนนี้ที่มีใหม่ล่าสุดของเราคือวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของสตรอเบอรี่พันแปดสิบเก้า
อืม
อันนี้ใหม่ล่าสุดของเราเป็นพันธุ์พระราชทานแปดสิบเก้าพันแรกของมหาลัยนเรศวรที่ทำร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงครับผม
อืม
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ฮะที่ท่านท่านผอจะ มาร่วมงานที่จะไปดูที่แปลงปลูกครับผมครับ
ครับในส่วนของแรงบันดาลใจผลงานชิ้นเยี่ยมชิ้นนี้อาจารย์แรงบันดาลใจยังไงบ้างครับ
ครับ ในเรื่องของทุเรียนหรือสตรอเบอรี่เราทุเรียนเนี่ยฮะทุเรียนคือเราอยากจะส่งทุเรียนให้ได้มากที่สุดโดยที่อะไรครับแทนที่เราจะขนทุเรียนทั้งลูกไปใช่ไหมครับเราไปเห็นทุเรียนทั้งลูกที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณภาพมันไม่ดีเลยแต่เขาก็ขายได้
ใช่ครับ ครับ ครับ
ทั้งทั้งเป็นทุเรียนแช่แข็งนะไม่ใช่ทุเรียนสดอย่างนี้นะครับที่ผ่านมาคือทุเรียนแช่แข็งที่เขาขายในสหรัฐอเมริกาพอมีการทำนวัตกรรมพวกนี้นะครับก็กลายเป็นว่าความต้องการความเรียกง่ายความนิยมมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ปัญหาของเราคือทำยังไงมีทุเรียนคุณภาพดี
ครับ ครับ
นะครับถ้าทุเรียนคุณภาพดีเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมเนี่ยจะส่งออกได้มากขึ้นครับผมครับ
ในส่วนผลงานที่ต่อไปเห็นว่ามีส้มส้มโออาเชิญเลยครับอาจารย์
ครับ ส้มโอครับส้มโออันเดิม
อ่า
ส้มโออันนี้เราทำส้มโอฉายรังสีใช่ไหมครับเรื่องการฉายรังสีที่เราจะส่งออกสหรัฐอเมริกาซึ่ง ครั้งแรกของประเทศไทยคือเดือนมีนานี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะไปแสดงที่ แอล เอ นะครับ ลอสแอนเจลิส นะครับ เป็นงานในเรื่องของ Natural Product นะครับ ที่จะจัดแสดงคือเป็นพูดง่ายๆตั้งแต่สหรัฐอเมริกาให้อนุญาต ส้มโอไป เข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้เมื่อยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
จนณวันนี้เรายังส่งออกไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว ในขณะที่เวียดนามอ่ะส่งไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปทำตลาดในในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว
ครับ
ของเราเองในเวียดนามเนี่ยได้รับอนุญาตหลังเรานะฮะ เพิ่งได้รับอนุญาตเมื่อปี
ครับ
หกห้า
ครับ
นะครับ แต่เขาส่งออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ของเราเองนะปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของวิชาการต่างๆเนี่ยเราเตรียมการพร้อมแล้วฮะ แล้วก็รอที่จะทำในเรื่องของการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาดูเป็นสักขีพยาน แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องคุณภาพหลังจากการฉายรังสี
ครับ
ก็สามารถจะส่งออกได้เดือนมีนามีนามีนาคมครับสองร้อยหกสิบห้า
ครับ
สองหก
ที่เวียดนามส่งออกเร็วเพราะอะไร
อ่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความร่วมมือนะครับ ของตัวนักวิชาการเอง แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
มันอาจจะเป็นเรื่องของ อะไรล่ะ มันเป็นเรื่องการเมืองภายในประเทศนะครับ
อืม
ที่ของเขาอาจจะทำได้เร็ว เพราะว่าอาจจะเป็นประเทศที่เคยทำงานกับสหรัฐอเมริกามาก่อน ของเราอาจจะติดประขัดตรงที่ว่าเราเองเนี่ยต้องผ่านบริษัทที่จะเป็นอะไร coordinator ซึ่ง coordinator เองเขาไม่ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญสหรัฐอเมริกาเข้ามาที่
อืม อันนั้นเป็นรัฐกับรัฐ
ประเทศไทยใช่ครับ
รัฐกับรัฐใช่ไหม
ใช่ครับ ของเราเองผ่าน coordinator คือผ่านผู้ประสานงาน
อืม
คือบ้านเราเนี่ยมีการตั้งผู้ประสานงานคือบริษัทที่เป็น coordinator นะครับ แล้วบริษัทนี้จะต้องเป็นคนติดต่อกระทรวงเกษตรและสหรัฐอเมริกาเอง
อืม อืม
นะครับ เราไม่สามารถติดต่อได้ต้องติดต่อผ่านเขา
อืม
นะครับ มันก็เลยทำให้ของเราเนี่ยช้า
อืม
นะครับ
แย้มแย้มสตรอเบอรี่หน่อย
อ๋อสตรอเบอรี่พันแปดสิบเก้าก็เป็นพันธุ์ใหม่ของประเทศไทยนะครับก็เป็นพันธุ์พระราชทานนะครับ
อืม
แล้วก็ได้นำถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ท่านก็ได้พระราชทานนามมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็โครงการนี้เราดำเนินการตั้งแต่ปี หกสิบ ในการที่จะปรับปรุงพันธุ์ให้ได้พันธุ์ใหม่ เพราะตอนนี้เราไม่มีสตรอเบอรี่พันธุ์ใหม่เลยตั้งแต่
อืม
พันธุ์พระราชทาน แปดสิบแปด
ครับ
นะครับ เราก็มีการทำในเรื่องของการใช้พันธุ์ต่างประเทศคือพันธุ์ญี่ปุ่น พันธุ์อิสราเอล แล้วก็พันธุ์ไทยในการปรับปรุงพันธุ์ให้ได้พันธุ์ใหม่
อืม
แล้วพันธุ์แปดสิบเก้าเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ว่าใหม่ล่าสุด แล้วก็มีปริมาณแอนโทไซยานินสูง
อืม
นะครับ สารแอนโทไซยานินคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
เรียกว่าเราพยายามที่จะทำในเรื่องของอาหารเป็นยานะครับ ก็คือว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเนี่ย
อืม
โอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งต่างๆ ก็จะน้อยลง
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของ
อืม
สตรอเบอรี่พันแปดสิบเก้าเป็นพันธุ์ใหม่ล่าสุดของประเทศไทยครับ
อืม ของเราผสมเอง
เราผสมเองครับ
อ่า
ผสมเองทำในเมืองไทยครับผมครับ แล้วก็ทำโดยมหาลัยนเรศวรร่วมกับแหล่งที่ไหนก็ตอนเราทำปรับปรุงพันธุ์ใช่ไหมฮะ
นะ
เราปรับปรุงพันธุ์ที่อ่าที่อะไรฮะเขาค้อครับผม แล้วก็เอามาปลูกทดสอบที่เชียงรายแล้วก็ที่โครงการหลวง
อืม อืม
นะครับ แล้วที่ดอยปุยทำทดสอบหลายที่ครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายเราก็ถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
อืม อ๋อ
นะครับ แล้วท่านก็ได้พระราชทานนามเป็นพระราชทานแปดสิบเก้า
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งเราจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ
โอเคโอเค
ครับ
แต่ไม่ได้มาทดลอง
ไม่ได้มาครับ ไม่ได้มาโชว์วันนี้
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวยี่สิบสี่ใครไปเจอกันยี่สิบสี่
ครับครับ